สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้เนาะค่ะวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาหาปู่ธุดงค์ค่ะ มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะค่ะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่างวดนี้ ปู่ธุดงค์จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะผู้ชมงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ที่ยังวายอยู่คือจะมีแต่หาดศูนย์แท้ เอฟ ซี ก็ยังวายอยู่ จังไดงวดนี้ฝันดีหรือขันน้ำมนต์บ่ปูหรือจังได
สามตัวเดียวหั่นเนาะสี่สามอย่างหั่นนะ
จังไดปู
ฮะ สาม สามตัวเดียวนะสามอยู่หลักสิบนะ
สามตัวเดียวอยู่หลักสิบ โอ้ มีขันน้ำมนต์บ่งวดนี้
นี่เลขสามตัวเดียวเองมา
เอาคือว่าจังสันเอาเบิ่งขันน้ำมนต์นำกันท่านผู้ชม
เออมันเลย
อืม
เลยอยู่ในสามตัวอยู่ไหมเรื่องมันขึ้นเนี่ย
ครับ เอา โอ้ยบ่ตัวเดียวแล้วนี่ปูนี่ นี่ท่านผู้ชม ขันน้ำมนต์
อืม
เนาะครับ
สามงามเนาะค่ะ
สามเห็นชัดเลย
สามยังเนาะค่ะปู
ปูว่าตัวใดปู
อ่าสามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ดสามเก้าที่ปูนี่ครับสามเจ็ดสามเก้า สามเจ็ดเก้าบ่ปู
อืมบ่สามเจ็ดเก้าก็
เก้าเจ็ดสามบ่ปู
บ่สามอยู่สามสิอยู่หลักสิบ
ครับ สามอยู่อยู่หลักสิบ เก้าสามเจ็ดเท่าแล้วปูถ้าสามอยู่หลักสิบ
เออ สิประมาณนี้ล่ะ
ครับ
ใช่บ่แมว จับไป
เอานี่ครับท่านผู้ชมมึงขันน้ำมันต์น้ำกัน
สามเจ็ดกับ
สามเจ็ดกับสามเก้าติค่ะปู
ว่าเป็นศูนย์บ่ปูเนี่ย
อืม พี่หามัน
โอ้ หางมันปูว่า เก้าสามเจ็ดบ่ปู เก้าสามเจ็ดท่านผู้ชม สามเจ็ดสามเก้าเพราะว่าปูว่าสามอยู่หลักสิบที่ปู
เจ็ดสามเก้าก็ได้ก็บ่เนี่ย
อืม
สามหกก็ได้
สามหกก็ได้ที่ปูเอาท่านผู้ชมนะครับเบิ่งเบิ่งอีกที่เบิ่งดีๆแคปหน้าจอพี่น้องเห็นเป็นเลขใดนะครับปูว่าเลขสามชัดวิ่งวิ่งสาม นะครับ อันนี้ปูว่าเลขเก้าอันนี้ก็เลขเจ็ด ปูว่าสามอยู่หลักสิบได้พี่น้องเด้อ นะครับ สามอยู่หลักสิบ
เจ็ดหก
นี่ครับอืม
ถ้าเป็นเจ็ดหกก็ได้นะ
ครับปู นี่จะเป็นเลขหกก็ได้ป่ะปู
เจ็ดหก ก็ได้
ว่าเป็นเลขศูนย์บ่ปูกลมๆเนี่ย
อืม
ว่าเป็นเลขศูนย์บ่ปู
จังหวะ
อืมกันสามศูนย์นะปู
บ่เห็นได้เลย
ถ้าสามอยู่หลักสิบนี่ นี่ครับป้าเลขสามท่านผู้ชม
เฮ็ดเมื่อคืนนี่บ่ค่ะปู่
อืมนั่นไป
อืม
อืมวันพระที่มันขึ้น
เออรถสาม
ค่ะ
ที่สามอย่างนั้นล่ะ
สามยังมันบ่ปู
เมื่อกี้ตัวมีวันมีหกตัว
ครับ มีตัวใดแน่คือหกตัวปู
มี สามหนึ่งสามสอง
ครับ
สามสี่สามห้าสามเจ็ดป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับท่านผู้ชม ในขันน้ำมนต์ปูเนาะครับ สาธุเด้อองค์พระพุทธรูปนะครับเนาะ ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองสุขุสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน
อืม
ให้ได้โชคสามตัวตรงสองตัวตรงน้ำปูเด้อสาธุ ครับปู
สาม จะมีสาม สามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ครับ
จะมักสามเจ็ดกับสามแปด
สามเจ็ดกับสามแปดติปูอืมใส่ปูเขียนเขา ครับ
อืม
นี่ปปู นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับ ครับสามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าหกคู่ นะครับเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียน
ลงทุนเลยลงทุนเลยตัวละยี่สิบบาทก็ได้
<laughs> เอา
นะมัน
นะครับท่านผู้ชม
ลงทุนจักร้อย
วิ่งสามเลยเนาะปูเนาะ
อืม
สามตัวนี่จะเป็นเก้าสามเจ็ดเนาะปูเนาะ อ่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้พี่น้องเด้อ
เนี่ยว่าเราก็บอกว่าวิ่งที่วิ่งเจ็ดบ่แม่นเนาะ เจ็ดที่หลักสิบเราก็บอกอยู่เด้
งวดที่แล้วบ่ปู งวดที่แล้วบ่ได้เขียนลงให้เพิ่นปู
บ่ได้เขียนแล้วเราก็บอกอยู่บ่แม่นบ่
อืมแม่นครับ อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
มันจะถึงนะมันหกเจ็ดมันออกเจ็ดแปด
เอาเจ็ดแปดนะปูเนาะ
หกแปดออกเจ็ดแปด
ครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
คือออกแต่จะออกแต่ดาดนั่น
ครับ ปู่ธุดงค์ ธุดงค์ตัวไหนเนาะตัวนี้เนาะ
ทอดทงโอ้ข้าวกล้วย
ปู่ธุดงค์กลางป่านะพี่น้องเนาะ สิบหกเดือนเก้าหกหกเนาะครับ ปูว่านี่ครับเบิ่งน้ำกันเด้อในเหล็กขันน้ำมนต์พี่น้อง นะครับ เห็นเป็นตัวใดนะครับเนาะแต่ว่าปูว่าสามนะครับอ่ะ บ่าวเฒ่าเขียนตามปูให้ วิ่งสามนะครับบนล่าง นะครับสามตัว เก้าสามเจ็ด นี่ไปเลย ตรงๆนะครับสองตัว นะครับปู มีอยู่หกชุดสามหนึ่ง สามสองนี่ครับเขียนตามที่ปูเขียนไว้ได้ท่านผู้ชม
แล้ววงกลม สี่เหลี่ยมมัน
สามหนึ่งสามสอง สามหก สามเจ็ด นี่ครับสามเจ็ดสามแปด สามเก้า ครับกัน นะครับตัวกัน สามศูนย์อ่า สามศูนย์มาแต่ไซพี่น้องปูว่าอาจจะเป็นไปได้นี่ครับ
นี่กัน
เนาะปูเนาะ
มา
วงกลมๆ
มาสามศูนย์กับห้าศูนย์นั่นน่ะ
หาศูนย์โว้ยปู หาศูนย์อ่าผมนี่จนว่านั่นแหละปู
เออ
<laughs> ตอนงวดนั้นก็หาศูนย์อีหลีนี่แหละปูว่าหาศูนย์กับหาศูนย์ได้งวดที่มันออกหาศูนย์น่ะ
มันสิออกจากไหนตอนสิออกงวดใดเท่านั้น
มันบ่ปู
เศร้าแล้วน้ำมันออกซ้ำ
ย่านอยู่งวดงวดนี้มัน
แต่กันไว้ก็ได้จากสิบจากเศร้าก็ได้
อ่าหาศูนย์ติปู
เออ
เอาท่านผู้ชมวิ่งสามนะครับบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ศูนย์ลัง
นี่ละปูสามโตนี่ละเก้าสามเจ็ดนี่ นะครับตัวเน้น
มันบ่
เน้นตัวใดปู
ฮะ
เน้นคู่ใดปูมักคู่ใดแห้งก็จะเป็นสามเจ็ดนี่เนาะ
ว่านำสามเจ็ดสามแปดนะ
สามเจ็ดสามแปดปูมักสามเจ็ดสามแปดได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ สามเจ็ด
ว่ามัน
สามแปด
ร่างกาย บ่ห้าศูนย์กับห้าแปดนะ
อันใดปูคือหาศูนย์หาแปด
ฮึ
กันไว้นำมาปูหาศูนย์ปูมักหาศูนย์ท่านผู้ชมเอา
ห้าศูนย์
ปูว่ากันล่างห้าศูนย์กับห้าแปด
เขียน อ่า
ศูนย์ออกในห้าศูนย์ว่าสิออกมาแต่ห้า
ล่างมาปูหรือยัง
อ่ะ
หาศูนย์กับหาแปดบ่
ห้าศูนย์กับห้าแปด
เอาครับปูว่า อ่า ตัวกันมีสามศูนย์แล้วก็มี ห้าศูนย์กับห้าแปดพี่น้องอ่ะ ปูว่ากันไว้เด้อนะครับปูมักอันนี้เป็นเลขมัก เลขมักเบ้าเถาเขียนใหม่เลขมัก
ห้าศูนย์ ศูนย์ออกจากไหนผมว่ากันแล้วสิออกมาแต่
เลขมักได้พี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขบ่ได้อยู่ในขันน้ำมนต์ นะครับบ่มันบ่ได้อยู่ในนี่เป็นเลขที่ปูว่าอย่าถิ่ม เลขอย่าถิ่ม ติดไว้ปูว่า นี่ ห้าศูนย์ห้าแปด นะครับปูว่าอย่าถิ่มให้ติดไว้ ท่านผู้ชม นะครับผม แต่ว่าผมมักในขันน้ำมนต์พี่แล้วปูพี่ นี่มักเลย
แล้วมันมันสี่สามอย่างเท่านั้นนะ
สามเจ็ด ปู สามเจ็ดท่านผู้ชม <laughs> เก้าสามเจ็ดได้พี่น้องปูว่าอยู่หลักสิบหรือผู้ใดมักมักในก็เจ็ดสามเก้านะปูเนาะให้สามอยู่ในหลักสิบอยู่ในนี่ท่านผู้ชม
มาสามเก้า
ครับปูจับให้นี่ครับที่ปูเขียนไว้นี่
แล้วก็
นี่ครับผม
บ่บ่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับตรงๆมันบ่ปู ครับสามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า นะครับบ่าวเถาเขียนให้แล้วตัวยังไง
กำลังก็ได้จัก จักหกสิบบาทก็ได้ลองเบิ่งรูดเลยสามรูดสาม
อ่า นะปู รูดสามปูว่าวิ่งสามนะปูเนาะ
บ่แล้ว
ปูเนาะ
มันสิใครก็เป็นเขาเดาการเมืองอยู่แล้วเขาเดาเลข
นะครับผม <laughs> อาสาธุครับขอเอฟ
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะคะแนวทางของปู่ธุดงค์เนาะค่ะงวด
ถ้ามักมันสิถือ
สิบหกกันยายน
นะ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถ้ามักมันสิถือ
ค่ะ ปู แปลออกมาให้แล้วเนาะค่ะในขันน้ำมนต์เนาะค่ะ
ออกมาที่ตอนออกพรรษานั่นล่ะ
ปูว่าให้วิ่งสามเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะชุดสามตัวเก้าสามเจ็ดแล้วก็ชุดสองตัวเนาะค่ะ
ถ้าบ่รู้คือกันดอกสิออกยามใดหั้น
สามหนึ่งสามหกสามแปดสามสอง สามเจ็ดสามเก้าเนาะค่ะ ปูเน้นให้สองคู่คือสามเจ็ดกับสามแปดเนาะค่ะกันสามศูนย์เนาะค่ะแล้วก็ตัวมักปูว่า
คนหลายตัวได้ล่ะ ว่า
ห้าศูนย์กับห้าแปดเนาะค่ะปูว่าอย่าเผลอเด้อตัวนี้ว่าสั่นปูว่าค่ะ
หกคู่ พิจารณา
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาลงคลิปมันพิจารณาหลายๆ